สวัสดีค่ะทุกๆทท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่แปดนะคะทุกท่านวันเสาร์ที่แปดตอนเย็นๆนะคะ ก็ เสาร์ที่แปดนะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกท่านตอนเย็นๆนะคะ มาแล้วนะคะมาครบร่างนะคะแอดก็นำข้อมูลแนวทางมาฝากนะคะ คำเตือนก็เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อไปจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทุกท่าน สิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะมาครบร่างนะคะห้ามาห้าหนึ่งนะคะสองสามมานะคะห้าหนึ่งตะกี้นี้มานะคะงวดนี้เด่นนะคะมาครบร่างศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้านะคะทุกท่าน ก็ตัวตึงก็คือเก้านะคะหลายสำนักนะคะ เก้านะคะทุกท่าน มานะคะแอดก็ตามมาให้นะคะ ตัดดับตัดเด่นออกนะคะทุกท่านมาทุกงวดนะคะมาครบร่างนะคะทุกท่าน ก็นำข้อมูลแนวทางมาฝากเหมือนเดิมนะคะ มาตามต่อนะคะเด่นบนนะคะแอดเฉินหลงนะคะทุกท่านแอดเฉินหลงนะคะ แอดไปเจอก็เอามาฝากนะคะทุกท่าน แอดเฉินหลงนะคะเด่นบนนะคะทุกท่าน มาแล้วนะคะ เด่นบนแอดเฉินหลง ขออภัยด้วยนะคะกล้อง เด่นบนนะคะแอดเฉินหลงนะคะทุกท่านนานๆเจอนะคะก็เอามาฝากนะคะเผื่อฟุกนะคะทุกท่าน มาแล้วนะคะแอดเฉินหลงนะคะเฉินหลง เค เค นะคะทุกท่าน งวดนี้เด่นนะคะเจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่ศูนย์นะคะทุกท่านสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ แอดก็นำข้อมูลแนวทางมาฝากนะคะทุกท่าน มาแล้วนะคะสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นบนแอดเฉินหลง เค เค นะคะเจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าศูนย์นะคะกันเจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่ศูนย์นะคะ อ่ะสองตัวก็ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์นะคะก็ อ่า แนวทางมาตามนี้นะคะ ตามสูตรนะคะทุกท่าน น่าจะออกเลขนี้นะครับนะคะห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์นะคะสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกท่านแนวทางของแอดเฉินหลงนะคะ มาตามต่อนะคะเด่น อ่ะพี่ควายนำโชคนะคะทุกท่าน พี่ควายนำโชคก่อนนะคะ ก็นำมาฝากนะคะทุกท่านข้อมูลแนวทางนะคะขออภัยด้วย พี่ควายนำโชคนะคะมาแล้วนะคะ พี่ควายนำโชคนี่ก็ข้าวดีนะคะพี่ควายนำโชคนะคะทุกท่าน ข้าวดีเหมือนกันนะคะ วันที่สิบหก อ่ากพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะทุกท่าน ของพี่ควายนำโชคนะคะ สิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่ควายนำโชคนะคะศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะ ตัวนี้จะล็อกไหมหนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่นะคะทุกท่านล็อกไหมงวดนี้นะคะ อาจารย์ใดอาจารย์เด็ดอาจารย์ดังก็แพ้ล็อกว่างั้นนะคะเห็นเขาเล่ากันมานะคะทุกท่าน ก็ทุกๆสูตรก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแอดก็มานำเสนอนะคะทุกท่าน มาตามต่อเด่นล่างเกเอี้ยงนะคะมาแล้วเด่นล่างเกเอี้ยงนะคะทุกท่านปล่อยออกมาแล้วนะคะ เกเอี้ยงปล่อยออกมาแล้วนะคะทุกท่านสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นล่างเกเอี้ยงนะคะจับคู่ล่างนะคะเก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ดนะคะศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดกลุ่มให้ที่เก้าสี่ ศูนย์เจ็ดนะคะทุกท่าน ก็ตัวที่ไม่กลมก็เอานะคะเลขติดเก้าสวยนะคะงวดนี้นะคะ จับคู่ล่างเกเอี้ยงนะคะทุกท่านระวังเก้ากับหัวเป็นหกด้วยนะคะทุกท่าน จับคู่ล่างนะคะสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้อีก แนวทางหนึ่งนะคะทุกท่าน มาดูเลขแม่นหลังหวยออกนะคะสองนี้นะคะทุกท่านรอรวยนะคะ รอรวยนะคะทุกท่านเอามาฝากนะคะ เลขแม่นหลังหวยออกนะคะรอรวยนะคะทุกท่าน มาแบบ ตรงเป๊ะๆนะคะ เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์ศูนย์ เจ็ดเก้านะคะรอรวยนะคะทุกท่าน แอดก็นำมาฝากวันนี้นะคะ ปล่อยออกมาแล้วนะคะทุกท่าน รอรวยนะคะ มีสามเม็ดนะคะสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็หนึ่งสอง สองสี่ หนึ่งสองสี่นะคะทุกท่าน เอามาฝากเรียบร้อยนะคะทุกท่าน บนรอรวยนะคะสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งสอง สองสี่ หนึ่งสองสี่นะคะเม็ดเดียวนะคะทุกท่าน สำหรับแม่นหลังหวยออกรอรวยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามนะคะทุกท่าน ก็ขอบคุณนะคะหลังบ้านนะคะ ที่ดูคลิปให้จนจบนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ